ในตอนนี้ครับ ก็จะเป็นการ พรีวิวและกันตัวระบบสารสนเทศอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับ การนำมาใช้ในการบริหารจัดการน้ำสูญเสียครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูว่ามีระบบอะไรบ้าง แล้วก็ จะเอาไปใช้ หรือเอาไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรครับ ใน ระบบ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นระบบงานหลัก ที่มีประโยชน์ต่อการเอามาใช้ในการบริหารจัดการลดน้ำสูญเสียเนี่ยก็คือตัว GIS ครับ ซึ่ง GIS เองเนี่ย จะเป็นตัว แสดงถึงข้อมูลแผนที่ต่างๆ ข้อมูลระบบท่อ ข้อมูลขอบเขตพื้นที่ ข้อมูลจุดรั่วต่างๆที่มีการบันทึกไว้นะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์มากในการที่จะเอาไปในการวิเคราะห์ บริหารจัดการรวมถึงการคัดเลือกเส้นทางในการปรับปรุงท่อนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปดูตัวระบบ GIS เนี่ย เดี๋ยวเราจะมา recap เบื้องต้นให้ว่า GIS คืออะไร นะครับ น่าจะมีเราจะได้มีความรู้เวลาเราไปเปิด เรื่องของระบบ GIS ว่าใช้งานได้อย่างไรครับ ก็ตัว GIS นะครับก็คือ Geographic Information System นะครับ เดี๋ยว part ในส่วนของการสอนใช้งาน GIS เบื้องต้นเนี่ย เดี๋ยวจะมี ทางกองแผนที่นะครับ จะทำการสอนเพิ่มเติมให้ ในส่วนนี้จะ อธิบายในส่วนของภาพรวมของ GIS ให้รู้จักว่าGIS ทำงานอย่างไรนะครับ ข้อมูล GIS มันก็คือข้อมูลแผนที่จากเดิมเนี่ยที่เราเคยเก็บข้อมูลเป็นแผนที่กระดาษนะครับ มีการลากเส้นพล็อตลงบนกระดาษ แล้วก็ปริ้นออกมาเป็นแผนที่ใหญ่ๆ ในปัจจุบันเนี่ยเราก็นำข้อมูลตรงนั้นเนี่ยเก็บให้อยู่ในรูปแบบของ digital file มีการนำข้อมูลใส่ลงไป โดยที่ เราข้อดีของระบบ GIS ก็คือมันทำงานเป็นในลักษณะของเป็น layer หรือเป็นชั้นๆนะครับ ชั้นที่ 1 ก็จะมีข้อมูลชนิดหนึ่ง ชั้นที่ 2 ก็จะมีข้อมูลอีกชนิดหนึ่ง ชั้นที่ 3 มีข้อมูลอีกชนิดหนึ่ง แล้วแต่จำนวนข้อมูล เพราะนั้นเราสามารถที่จะนำเสนอข้อมูลพร้อมๆกันได้ในหลาย ๆ รูปแบบ รวมถึงสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลในระหว่างชั้นของข้อมูลนั้นได้ด้วย ซึ่ง ถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเรามีชั้นข้อมูล เหมือนเราเปิด Google เราก็จะมีชั้นข้อมูลของแผนที่ พื้นที่ของโลกหรือพื้นที่ภูมิประเทศต่างๆอาจจะซ้อนด้วยแผนที่ของเส้นทางถนน แผนที่ของ จุดตำแหน่งติดตั้งมิเตอร์ หรือตำแหน่งบ้าน แผนที่ของ DMA แผนที่ที่เป็น layer ของเส้นท่อ layer ของจุดงานซ่อมท่อ อะไรพวกนี้สามารถที่จะเอามากรุ๊ปรวมกัน เวลาเราเปิดเราก็สามารถที่จะ เลือกเปิดดูเป็นรายเส้นท่อ แล้วก็สามารถซูมย่อขยายออกมาได้ นะครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆของตัว GIS มันทำงานเป็น layer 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 แล้วก็นำข้อมูลเป็นชั้น layer เข้ามาใส่ นะครับ ซึ่ง ข้อมูลตรงนี้อาจจะเป็นใน layer เนี่ยจะมีข้อมูลได้ทั้ง เป็นแบบรูปภาพเลยโดยตรง เช่นเป็นแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ นะครับ หรือเป็นลักษณะของ ก้อนหรือเป็นขอบเขตพื้นที่ที่เราเรียกว่าเป็น polygon นะครับ หรือเป็นลายหรือเป็นแนวเส้น เช่นแนวเส้นถนน แนวเส้นท่อ หรือเป็นจุดว่าเป็นจุดติดตั้ง จุดติดตั้งมิเตอร์ จุดที่เป็นติดตั้งบ้าน จุดที่เป็นโรงเรียน จุดที่เป็นวัด จุดที่เป็นอุตสาหกรรม นะครับ เราเอาข้อมูลพวกนี้มา ซ้อนรวมกัน แล้วก็มาสามารถวิเคราะห์ชั้นข้อมูลได้ เช่น อยากรู้ว่ามีกี่มิเตอร์อยู่ในพื้นที่ DMA นั้น มีท่อ กี่ชนิด ความยาวเท่าไหร่ในขอบเขต DMA อันนี้ พื้นที่สาขานี้มีกี่ DMA ซึ่งการแสดงผลเป็นแบบแผนที่เนี่ยมันทำให้การ เข้าใจข้อมูลเนี่ยมันดูง่ายขึ้น ถ้าเราบอกว่า DMA 010101 มีน้ำสูญเสีย 30% DMA 010203 มีน้ำสูญเสีย 35% โอ้มันดูลำบาก แต่ถ้าเราดูเป็นแผนที่เราสามารถพลอตได้เลยว่า พื้นที่สีแดงอยู่บริเวณไหนน้ำสูญเสียเท่าไหร่ พื้นที่สีเขียวอยู่บริเวณไหนน้ำสูญเสียเท่าไหร่ มันก็จะง่ายต่อการ ดูแล้วก็เข้าทำความเข้าใจของข้อมูลได้ง่ายขึ้น นะครับ ซึ่งอย่างที่เราบอกว่าข้อมูลหลักของ GIS เนี่ยเรามีข้อมูล อยู่3หรือ 4 ประเภทก็คือเป็น point เช่นจุดตำแหน่ง จุดรั่ว ตำแหน่งมิเตอร์ ตำแหน่งประตูน้ำ ตำแหน่งอุปกรณ์ท่อ ข้อมูลแบบเส้นก็คือแนวถนน แนวท่อ ข้อมูล polygon เช่น พื้นที่ขอบเขตการจำหน่ายน้ำ พื้นที่อิทธิพลลงสูบ แล้วก็ข้อมูลที่เป็นรูปภาพเลย ก็คือเป็นแผนที่ภาพถ่ายเอามาปะซ้อนไว้ด้านหลัง ทีนี้ข้อดีของ GIS เนี่ย นอกจากมันแสดงรูปออกมาได้แล้ว มันยังมีข้อมูลย่อยเข้าไปได้ เช่นจุดนั้นสามารถให้รายละเอียดได้ด้วยว่าจุดนั้นเป็นผู้ใช้น้ำเลขที่อะไร ใช้น้ำเท่าไหร่ ประวัติการใช้น้ำเป็นอย่างไร มีใครเป็นเจ้าของ หรือ DMA นั้น เราอาจจะมีข้อมูลต่อไปว่า DMA นั้นมีแรงดันเฉลี่ยเท่าไหร่ อัตราน้ำสูญเสียเท่าไหร่ ปริมาณน้ำเข้าพื้นที่เท่าไหร่ หรือท่อแนวนั้นเป็นท่อชนิดอะไร ความยาวเท่าไหร่ มีจุดรั่วมากน้อยแค่ไหน เป็นใครเป็นผู้วาง ใครเป็นติดตั้งเมื่อไหร่ อายุท่อเท่าไหร่ ตรงนี้เราเรียกว่าเป็น spatial data ซึ่งจะถูกซ้อนอยู่ใน layer นั้นอีกทีหนึ่ง ซึ่งจะเป็นตารางข้อมูลแยกออกมานะครับ เป็นตัว attribute data ของมันเนี่ย สามารถบอกได้ว่าตำแหน่งของมันอยู่ตรงไหน ให้ความเขาเรียกให้รายละเอียดของข้อมูลนั้นๆได้มากยิ่งขึ้น เวลาเราใช้ใน GIS เราสามารถไปกดเพื่อจะ point ดูว่าจุดจุดนี้หรือพื้นที่ตรงนี้มีข้อมูลอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับ เวลาเราคลิกลงไปมันก็จะบอกว่าผู้ใช้น้ำรายนี้ชื่ออะไร ตำแหน่งติดตั้งอยู่เท่าไหร่ มีเลขปอเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นฐานข้อมูลที่ถูกเก็บรวบรวมอยู่ใน GIS นะครับ ซึ่งเวลาเราเข้าไปเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ผ่านเว็บของประปาทั่วไปนะครับ เปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีที่ของกองแผนที่เนี่ยก็จะมีรายงาน สามารถเยอะซูมย่อขยายเลือกได้นะครับ ในส่วนวิธีการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวจะมีเป็น part ของทาง GIS เองโดยตรงนะครับ ก็จะเป็นการนำข้อมูลมาใช้ ทีนี้ เราเอาข้อมูล GIS มาทำอะไรนะครับ แน่นอนตัว GIS มันมีข้อมูลของท่อ ข้อมูลของพื้นที่ ข้อมูลของผู้ใช้น้ำ สามารถเอาไปจัดทำแผนที่แจ้งผู้ใช้น้ำได้ว่าเฮ้ยถ้าเราปิดน้ำเท่านี้ พื้นที่ขาดน้ำจะอยู่ตรงไหน ใครกระทบบ้าง ให้มันคำนวณให้นะครับทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ เช่นแบ่งขอบเขตตามพื้นที่สีว่าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่สีแดง สีเขียว สีเหลือง น้ำสูญเสียสูงหรือต่ำ สามารถวิเคราะห์ร่วมกัน เช่นเอาข้อมูลท่อมาวิเคราะห์ร่วมกับข้อมูลจุด อยากจะรู้ว่าท่อนี้มีจุดแตกรั่วมากน้อยแค่ไหนในแต่ละเส้นทางเนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้นะครับ สุดท้ายหรือเอาไปทำเป็น Network Model สำหรับวิเคราะห์โครงข่ายระบบท่อว่า Pressure เข้ามาเท่านี้ Flow เข้ามาเท่านี้ น่าจะมีแรงดันน้ำเท่าไหร่ ขนาดท่อเพียงพอหรือเปล่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นลักษณะของ shapefile เนี่ย ตัว shapefile จะมีข้อมูลย่อย มันไม่ใช่แค่ข้อมูลตัวเดียว แต่จะมีนามสกุลย่อย ซึ่งนามสกุลย่อยตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือ .dbf ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่ซ่อนอยู่นะครับในชั้น layer แผนที่นั้นๆ ซึ่งเวลาเราเปิดข้อมูลขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นช่วยบอกได้ว่าจุดนั้นมีรายละเอียดอะไร ซึ่งข้อมูลตรงนี้สามารถเอาไป ถ้าเราเข้าถึงข้อมูลพวกนี้ได้เนี่ย ก็สามารถเอาไปวิเคราะห์ใช้ทำสรุปหรือรายงานประมวลผล การ จากข้อมูลของ GIS ได้มากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่เปิดดูรูปอย่างเดียว หรือดูแผนที่อย่างเดียว หรือค้นหาอย่างเดียว เราสามารถเอาข้อมูลที่มันซ่อนอยู่ตรงนี้ไปใช้งานได้ด้วย นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น เราเอาข้อมูลของจุด ข้อมูลของแรงดัน เอามาทำเป็น pressure contour หรือเอาข้อมูลของอัตราการแตกรั่วมาทำเป็น contour ของการแตกรั่ว หรือเอาความหนาแน่น ของจุดมิเตอร์มาดูว่า ทำเป็น density ว่าพื้นที่ไหนมีการกระจายของผู้ใช้น้ำมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรงนี้สามารถเอาข้อมูลเบื้องหลังของ GIS ไปทำวิเคราะห์ต่อได้ แล้วก็แสดงผลออกมาให้เป็นรูปแบบของแผนที่ นะครับ อันนี้เราพูดกันไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ในส่วนของนำข้อมูลมาเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการไหลและก็แรงดัน ซึ่ง แนวทางประยุกต์ใช้อย่างที่บอกดูในระบบเองโดยตรง เอาข้อมูลจาก WMA มาผสมกับ GIS ทำเป็นแผนประเมินความเสื่อมท่อหรือระบบ Asset Management อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันย่อย หรือระบบงานย่อยที่ใช้ในการที่จะบริหารจัดการท่อว่าท่อเส้นไหนควรจะเปลี่ยน จากผลการสำรวจ หรือผลของการทำ step test ผลของการรั่วต่างๆเนี่ยเราเอาตรงนี้มาใช้ประเมินความเสื่อมท่อได้ หรือเอาไปใช้ร่วมกับข้อมูลทางด้านรายได้ หรือข้อมูลทางฝั่ง SCADA ในแง่ของการสูบจ่ายน้ำจัดทำมาเป็น Network Model เพื่อจะจำลองการไหล หรือทำความเข้าใจการไหลในพื้นที่นั้นๆ รวมไปถึงสามารถที่จะวิเคราะห์ตัว pressure gradient เพื่อจะหาว่าพื้นที่ไหนน่าจะมีการแตกรั่วมากน้อยเพียงใดได้ด้วย โดยใช้หลักการทางไฮดรอลิก หรือหลักการทางทำ network นะครับคำนวณผลต่างของแรงดันต่างๆ ให้กลายเป็น flow หรือเป็นอัตราการไหล นะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยว น่าจะมีอีกคอร์สหนึ่งในส่วนของการทำ EPANET นะครับในการนำข้อมูลจาก GIS แล้วก็ WMA และ CIS เนี่ยมาทำเป็น Network Model นะครับ หรือสุดท้ายถ้าเรารวมระบบทุกอย่างเนี่ยเอาเรื่องของเซ็นเซอร์ เอาเรื่องของ network การส่งถ่ายข้อมูลจากภาคสนาม จากข้อมูล real-time เนี่ยเอามาจัดทำให้เป็นระบบควบคุมการสูบจ่ายน้ำเป็น Smart Water Network ก็สามารถที่จะทำได้ด้วย นะครับ อีกระบบหนึ่งนะครับก็คือตัวระบบ SCADA นะครับก็คือเป็นระบบ Real Time เพื่อจะนำข้อมูลเข้ามา ซึ่งตรงนี้ก็จะใช้ในการติดตามปริมาณน้ำเข้าพื้นที่ในภาพรวม ซึ่งตัว Ultrasonic Flow Meter นะครับที่เราติดตั้งเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บข้อมูล Real Time ได้ว่า ในแต่ละวันหรือในแต่ละชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย มีอัตราการไหลมีแรงดันน้ำเท่าไหร่นะครับอันนี้จะอยู่ในระบบของทางฝ่ายควบคุมการสูบจ่ายน้ำนะครับ ก็สามารถจะเข้าไปดูเพื่อจะ เห็นภาพรวมของการสูบจ่ายน้ำเข้ามาในระบบทั้งหมดได้ด้วย นะครับหรือการนำข้อมูลจาก GIS หรือจาก WMA เนี่ยขึ้นมาพลอตเป็น Smart Map อันนี้หลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ สาขาเนี่ยมักจะนิยมใช้เพื่อจะดูการกระจายของแรงดัน ในแต่ละช่วงเวลาว่าในช่วงเวลานั้น ๆ พื้นที่ไหนแรงดันน้อยแรงดันต่ำพื้นที่ไหนมีความผิดปกติของแรงดัน จะได้เข้าไปดำเนินการตรวจสอบ ซึ่งมันถ้าแรงดันมันลดมากๆ อยู่ดีก็หายไปอย่างเงี้ยก็อาจจะมีผลของการแตกรั่วก็จะได้เป็นข้อมูลสำหรับเอาไปใช้ในการวางแผนการสำรวจหาท่อรั่วต่อไป อันนี้ก็จะเป็นตัว Smart Map ที่สามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของการจัดการข้อมูลต่างๆ basic ของตัวการบริหารจัดการโดยใช้ข้อมูลนำนะครับ